สวัสดีค่ะเพื่อนๆเอ่อวันนี้นะคะเรา ว่างจากเรียนแล้วก็ทำงานนะคะ นี้ก็เลยจะไปซื้อของกันค่ะ ไปสำรวจตลาดด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อได้ข่าวว่ามีการกักตุนสินค้าค่ะ เพราะว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียนะคะกับยูเครน แล้วก็มีข่าวออกมาว่า ประชากรเริ่มตุนสินค้าแล้วนะคะ เราก็เลยจะไปดูค่ะว่า เป็นความจริงหรือเปล่านะคะ ตามไปเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแผนกเมล็ดพันธุ์พืชแล้วก็พวกดอกไม้นะคะ ชอบมากเลยค่ะแผนกนี้ นี่ก็คือขนมเค้กแซนด์วิชค่ะ เป็นอาหารที่กินแล้วอ้วนค่ะ แต่ว่าก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีแพงด้วยค่ะ เพราะว่ามันใช้ส่วนผสมเยอะมากเลยค่ะในการทำ ซึ่งตัวแหม่มเองก็เคยลองทำดูแล้วนะคะ แต่พอทำไปแล้วคิดว่าซื้อกินเอาจะดีกว่าค่ะ ส้มค่ะ ส้มทั้งหลาย รสชาติไม่ค่อยอร่อยเหมือนเมืองไทยบ้านเราเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขนมปังนะคะ เยอะมากค่ะ อยู่มานี่เกือบสิบปีแล้วยังทานไม่ครบทุกยี่ห้อเลยนะคะ ก็พวกฝรั่งเขาก็จะชอบทานขนมปังกันนะคะ มันก็เลยมีแบบหลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกที่มีไฟเบอร์เยอะ ก็ราคาจะสูงหน่อย แล้วก็มีไฟเบอร์น้อยค่ะ ราคาก็ลดหลั่นกันลงมาตามคุณภาพนะคะ ตรงนี้ก็น้ำมันพืชก็หายไปเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่คิดว่าจะมีคนกักตุนเหมือนเรานะคะ แล้วมันลดราคาด้วยค่ะ มันยิ่งหมดเร็วเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศกระป๋องนะคะ ก็หายไปสามชั้นเลยค่ะ มะเขือเทศกระป๋องก็จะใช้กันเยอะนะคะ ใช้ตามพวกซอส พวกซุปต่างๆเนี้ยค่ะ ค่ะมาอีกตรงล็อกนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกซอสนะคะ ซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็หายไปเหมือนกันค่ะ ตรงข้ามนี้ก็จะเป็นพวกผักดองแล้วก็พวกอาหารกระป๋องค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกมาม่า อ่า พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆค่ะ เป็นบะหมี่ที่รสชาติของฝรั่งนะคะ ไม่อร่อยเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นแผนกเอเชียนะคะ พวกซอส พวก บะหมี่ค่ะ อันนี้ก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันค่ะ นี่ก็กะมาซื้อช่วงต้นๆอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ยังไม่ทันเลยค่ะ ถัดมานี่ก็เป็นข้าวสารค่ะ ข้าวสารที่คนมักจะนิยมตุนกันมากเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่ากัน เพราะว่าที่บ้านก็มีแล้วค่ะ สิบสอง กิโล ค่ะ ตรงนี้ก็ข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะข้าวไทย ข้าวแขก ข้าวฝรั่งค่ะ แต่เราก็ไม่กังวลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งอื่นด้วยค่ะ แล้วก็รัฐบาลเขาก็จัดสรรอาหารให้เพียงพอกับประชาชนอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ เป็นพวกอาหารกระป๋องนะคะ พวกปลากระป๋อง พวกปลาทูน่ากระป๋องค่ะ อันนี้ก็คนมักจะนิยมกักตุนนะคะ ก็เพราะว่ามันเก็บได้นานนะเนาะ มาตรงนี้ค่ะ แผนกกระดาษทิชชู่ค่ะ ที่ปกติคือจะขาดแคลนบ่อยนะคะ ตั้งแต่ช่วงสมัยโควิดเนี่ย คนจะนิยมกักตุนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เพราะว่าเห็นพนักงานเนี่ยเขาเอามาเติมเรื่อยๆค่ะ ถ้าขาดแคลนจริงๆก็คงเลยค่ะ ใช้ใบไม้เลยค่ะ สำหรับ Sweden ตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่ถือว่าประสบปัญหาการขาดแคลนอาหารแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะเตรียมตัวหรือเตรียมพร้อม เพราะว่าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลค่ะ ก็เสร็จสิ้นสำหรับการช้อปปิ้งแล้วก็สำรวจสินค้าแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็รับชมกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ